คือเราควรจะทานยังไงอะคะ
เขาแนะนำอย่างนี้ค่ะว่าถ้าสมมติว่าต้องการผลเรื่องของการช่วยให้หลับง่ายหลับสบายหลับลึกดีเนี่ยให้ทานก่อนนอน
ค่ะ อืม
แต่ถ้าหากว่าต้องการเรื่องของการบูสต์พลังงานต้องการให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าเนี่ยจะให้ทานเช้าก่อนอาหารตอนท้องว่างอยู่ที่ว่าเราต้องการประโยชน์อะไรมีคนถามเหมือนกันว่าแล้วร่างกายเราจะรู้ได้ไงว่าอ้าวแล้วทำไมกินตอนกลางคืนทำให้หลับกินตอนกลางวันทำให้สดชื่นร่างกายเราฉลาด
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนกับว่าตัวอาหารเสริมเนี่ยใส่เข้าไปเป็นแบคทีเรียเป็นอุปกรณ์ให้ร่างกายเราร่างกายเราจะรู้ว่าถ้ากินเวลานี้
อือฮึ อืมอือฮึ
ฉันต้องการเรื่องนี้ฉันต้องการเรื่องหลับร่างกายเราก็สามารถดึงสารอาหารที่มันเกี่ยวข้องกับการหลับเนี่ยเข้ามาฟื้นฟู
ค่ะ
ถ้ากินตอนกลางวันร่างกายเราต้องการเผาผลาญพลังงานก็จะไปดึงเอาสารอาหารที่มันเกี่ยวข้องกับการเผาผลาญพลังงานมาเพราะฉะนั้นร่างกายเราจะรู้
อืม
เราเพียงแต่ว่าเรา provide ให้มันเหมาะกับเวลาที่เขาต้องการ
อืม